สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เจ้าทุกคนครับ วันนี้กลับ มาหาพ่อไถนานะครับ พ่อผมไถนานะครับผม พูดนะครับพี่น้องครับพูดนะ บริษัทแรกก็ขอไปเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ วัยรุ่นก็หลายหลายพี่น้อง ผมก็อยู่หน้าครับผมมาเล่นหน้านะครับพี่น้องครับ ผมมาเล่นหน้าครับ กับ เมียกับคอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ผมครับพี่น้องครับ บอลกิตินัน Official หรือ กิตินัน Official นะครับ กิตินันจันชา Official นะครับ จากบอลกิตินัน Official นะ บอลโอ้ไม่ใช่บอลกิตินัน Official นะ ฝากติดตามด้วยนะครับ กิตินันจันชา Official นะครับ ก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับที่พูดผิดพูดแรงเกินไปประมาณนี้นะ นี่ก็ไถนานะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมก็ไถนานะครับนี่ต้นมะกต้องครับพี่น้อง ต้นมะต้องก็ใหญ่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับมาผมจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่อันนี้ก็เป็นหลุมปลานะครับพี่น้องครับนี่หลุมปลาครับ นี่ก็เป็นหลุมปลานะครับพี่น้องครับ นี่ถนนทางหนองน้ำเข้มครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับวัยรุ่นหลายหลายมีพี่น้องครับ มา หาตำรวจมานำไปแน่นี่มาจับไปแน่พี่น้องครับ คุณเพิ่นคุณวัยรุ่นเต็มอยู่พุ่นนะครับพี่น้องครับ วัยรุ่นก็อยู่ทางพุ่นครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นสวนปาล์มของเขาเจ้านะครับ ทางของ ญาตินะครับหรือญาตินะ นี่ก็เป็นต้นม่วง เพิ่งเบิดย่ามไปครับเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ยพี่น้องว่าจะถ่ายเบิ่งอยู่กับ เสียผักเสียบเนาะ ข้าเก็บม่วงก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ซุ่มพี่น้องเบิ่งครับ ให้พวกเจ้าเบิ่งนะ ผมจะพาไปเบิ่งต้นมะต้องนะฮะ พาไปเบิ่งครับฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องครับ ถึงผมสิถ่ายบ่เป็นแต่ก็ขอร้องนำเด้อครับเพิ่งมาถ่ายเทื่อแรกครับ เทื่อแรกครับพี่น้องครับเทื่อแรกอีหลี ผม บ่เคยถ่ายจักเทื่อแล้วก็บ่มีกล้องให้ครับบ่มีมือกล้องนะครับ นี่มาเบิ่งครับพี่น้องครับมา นี่ มาค่าแรงเก็บ จิปมนะฮะ ครับต้นบักม่วงครับพี่น้องครับโอ้ต้นบัก ต้องนะครับ เห็นบ่ล่ะ ครับต้นตองครับพี่น้องครับมาเบิ่ง ต้นหมากใหญ่ๆครับพี่น้องครับนี่หมากใหญ่แห้ง เดี๋ยวพี่น้องครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ ต้องนี่ครับพี่น้องบ่แม่นต้นบักม่วงเด้อ นี่นะหมากต้นบักสมนะครับต้นบัก ตองสมอันนี้หมากใหญ่แห้งนี่ พี่น้องนี่ ครับสุดยอดแห้ง มากินเลยเด้อครับพี่น้องโอ้หมากนี่ใหญ่ยอดสุดยอดแห้ง อุ้ยมืดครับพี่น้องครับมันมืด หมากสุดยอดแห้งครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสุดยอดแห้งครับ เบิ่งครับไปเบิ่งตาราง นี่สุดยอดแห้งเลยครับพี่น้องครับ เพียปาดหลายเต็มต้นครับพี่น้องครับมาเด้อ มาน้ำกันมาเอาสู้ไปกินนะครับพี่น้องครับบ้านหนองน้ำเค็มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ บ้านหนองน้ำเค็มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตำบลเชียงยืนนะครับ มาเด้อพี่น้องครับ นี่ก็เป็นธงหน้านะครับผม นี่เด้อใครผ่านมาทางนี้ก็ จะเห็นตลอดนะครับ ผู้ใดมากก็ คอมเมนต์มาเลยครับ หรือผ่านมากก็คอมเมนต์มาเลยครับ นะครับ หน้าก็สุดพุ่นนะครับ แล้วเป็นสวน ต้นมะพร้าวนะครับผมไปเอามาเมื่อกี้นะมาผมจะให้ไปมะพร้าวครับพี่น้องครับ มะพร้าวน้อยอร่อยมากครับ ถึงจะน้อยหน่อยแต่มันก็อร่อยนะฮะ มีน้ำหวานดีมากครับพี่น้องครับซ้ำนี่กับย่ามนะครับ โอ้ยได้เห็ดเข่ามกนะฮะ มะพร้าวก็ไปได้เห็ดเข่ามก มันก็ แข็งแล้วเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ หมากอ่อนหมากแข็งนะหมากอ่อนหมาก บ่อ่อนประมาณนี้นะครับพี่น้องครับแม่นบ่ฮึผมก็ ค่อยรู้ครับพี่น้องพุ่นนะ วัยรุ่นหลายพุ่นนะได้ยินเบิ่งครับพี่น้องครับ มีแต่วัยรุ่นครับพี่น้องครับ สุดยอดมาก พุ่นนะได้ยินบ่ครับพี่น้องครับ สุดยอดมากแห้งพุ่นนะวัยรุ่นเต็มอยู่ มาจับให้เด้อครับคุณตำรวจครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ครับ แจ้งให้เด้อถนนหนองน้ำเค็มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับถนนเส้นนี้ครับ ถนนคลองนะครับ ถนนคลองบ้านหนองน้ำเค็มเด้อครับพี่น้องครับปูน จอดกินน้ำอยู่ปูนนะ นี่ก็เป็นกอไผ่ครับพี่น้องครับกอไผ่ ใหญ่แล้วกำลังจะเกิดกอไผ่เบิ่งมาเบิ่งอะไรครับพี่น้อง นี่ สถานการณ์บักปอกพร้าว ปอกบ่เป็นครับพี่น้องคือโง่บุยผมโง่แห้ง นี่ครับบักพร้าวซีมาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเมื่อกี้นี่ จะเริ่มกิน สมโอทีกินแล้วโอเลยนะครับผมพี่น้องครับ นี่ไหม ได้ละ นี่สุดยอดครับพี่น้องครับโอ้ยนี่ละได้กินแล้วครับพี่น้องครับ ได้ละนี่ครับพี่น้องกวานี่ครับพี่น้องนี่กวาเลยเห็นว่านี่ครับพี่น้อง สุดยอดแห้งครับพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อมากินน้ำกันครับพี่น้อง มาขออะไรมาเอาได้เลยครับนี่หลุมปลาพี่น้องครับ ปอปลามักเจ็ดสมือครับพี่น้องครับ ผมมาเบิ่งปลาให้พ่อลุงครับ นี่เป็นหน้าของพ่อลุงผมเด้อครับบ่แม่นหน้าพ่อผมครับ ก็คือการละว่าครับพี่น้องครับมาอยู่น้ำกันนะ นี่ครับพี่น้องครับปลาสุดยอดหลายแห้ง หลายแฮงครับพี่น้องครับ พุ้นนะ นี่ละผมมาใส่เบ็ดอยู่นี่ละ ได้ปลาโคตรหลายครับพี่น้องครับ แต่ว่าช่วงออกพรรษาหรือเข้าพรรษานี่แหละ มันจะตายน้ำนะ มันจะตายน้ำนะครับ มันตายน้ำ บ่รู้เป็นเพราะหยัง อาจหรือเป็นตายแดด หรือเพราะตายน้ำตายฝนนะครับ โอ้ ฤดูฝน ถึงฤดูฝนมันจะตายอ่ะ มันจะตายหมดทุกตัว มันเหมือนจังตีตายนะ มันจะเหมือนกับคำว่าตีตายนะครับ แต่ไม่รู้มันจะเป็นไงไม่รู้ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็กราบขออภัยนะด้วยครับ พูดผิด พูดจาไม่ดีอะไรก็ขออภัยด้วยครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ